ในยุคปัจจุบันนั้นเกมได้รับการพัฒนาให้มีความสนุก มีความหลากหลาย และมีกราฟิกที่สวยงามขึ้นเป็นอย่างมาก แต่ก่อนที่มันนั้นจะมาถึงจุดนี้ได้ ทางผู้พัฒนาเกมนั้นก็ต้องเคยลองผิดลองถูกมานับไม่ถ้วนแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นทางช่องของเราก็จะพาท่านผู้ชมย้อนกลับไปดูอีกครั้งครับว่าในยุคสมัย PlayStation สอง นั้นยังมีเกมอะไรกันบ้างที่ยังอยู่ในความทรงจำของเรามาจนถึงทุกวันนี้ เอาล่ะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันได้เลยครับเกมที่หนึ่ง Onimusha ซึ่งเกม Onimusha นั้นได้รับการพัฒนามาจากค่ายดังอย่าง Capcom ซึ่งมีเกมดังๆอย่างเช่น Resident Evil หรืออีกเกมหนึ่งก็คือ Devil May Cry นั่นเองครับ ซึ่งสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งการันตีได้เป็นอย่างดีเลยครับว่าค่ายนี้นั้นมีความสามารถขนาดไหน โดยเกม Onimusha นั้นจะเป็นเกมแอคชั่นแอดเวนเจอร์ผจญภัยที่เรานั้นต้องเข้าต่อสู้กับพวกปีศาจที่บุกมายังโลก และการดำเนินเนื้อเรื่องของเกม Onimusha นั้นก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยครับ เรานั้นก็แค่เดินหน้าและฆ่าปีศาจให้เรียบแค่นั้นเลยครับ และหากใครเคยเล่นเกม Devil May Cry มาก่อนแล้วแล้วก็คุณก็จะเข้าใจวิธีการเล่นเกม Onimusha เป็นอย่างดีเลยครับ แม้ว่าหลายๆอย่างนั้นอาจจะไม่เหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่ก็จะคล้ายๆกันครับ ก็คือเดินหน้าฟันฆ่าปีศาจเก็บเหรียญและมาอัปเกรด skill อะไรอย่างนี้เป็นต้นครับ แถมฉาก cutscene ของเกม Onimusha นั้นก็ทำออกมาได้ดีเป็นอย่างมากเลยครับ ในตอนที่ผมนั้นได้เห็น cutscene เกมนี้เป็นครั้งแรกนั้น ก็อดที่จะรู้สึกตื่นเต้นไม่ไหวเลยล่ะครับ เกมที่ สอง Silent Hill ภาคที่ สอง ซึ่งเกม Silent Hill นั้นก็มีออกมาหลายต่อหลายภาคแล้วนะครับ แต่ภาคที่สนุกที่สุดและได้รับการยอมรับมากที่สุดก็จะเป็นภาค Silent Hill ภาคที่ สอง นั่นเองครับ และหากใครไม่เคยเล่นเกม Silent Hill มาก่อน ผมก็ขออธิบายสั้นๆนะครับว่าเกม Silent Hill นั้นก็คือเกมผีแนว Horror สยองขวัญนั่นเองครับ แถมเกม Silent Hill สอง นั้นก็ยังตีโจทย์แตกสร้างออกมาได้ดีสุดๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องของเกม ธีมของเกม และบรรยากาศที่ชวนหลอนแบบสุดๆ แถม sound ของเกมนั้นก็น่ากลัวอย่างมากเลยครับ เวลามีเสียงก็เหมือนว่าจะมีอะไรโผล่ออกมาตลอดเวลา เวลาเงียบก็เงียบจนหลอนเลยครับ และอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่เรานั้นจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือศัตรูของเกมนี้นั่นเองครับ ในการออกแบบศัตรูหรือพวกปีศาจในเกมนี้เองก็ทำออกมาค่อนข้างดีเลยครับ และสำหรับปีศาจที่ผมนั้นยกให้เป็นอันดับหนึ่งในหมู่ของพวกปีศาจก็คือ Pyramid Head นั่นเองครับ บอกเลยครับ ออกแบบมาโคตรดีโคตรหลอน และน่ากลัวสุดๆเลยครับ โผล่มาทีไรก็ขนลุกตลอดเลยครับ และหากใครเคยเล่นเกมนี้แล้วล่ะก็ คุณจะไม่มีวันลืมศัตรูตัวนี้อย่างแน่นอนครับ เกมที่ สาม Shadow of the Colossus โดยเกมนี้นั้นค่อนข้างจะแปลกใหม่และแตกต่างจากเกมอื่นๆอย่างมากเลยครับ ในยุคสมัยนั้นนะ โดยเกม Shadow of the Colossus นั้นจะเป็นเกมแอคชั่นผจญภัยนะครับ แต่ทว่ามันก็ไม่ได้หวือหวาอะไรขนาดนั้นนะครับ โดยในเกมนั้นเราจะได้รับบทเป็นตัวเอกที่ต้องออกตามล่าเหล่ายักษ์ที่ซ่อนอยู่ในแผนที่ต่างๆภายในเกมครับ และต้องขอบอกไว้เลยนะครับว่าแผนที่ในเกมนี้นั้นโคตรกว้างเลยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะเรานั้นก็จะได้รับดาบแห่งแสงที่จะใช้ตามหายักษ์ได้ครับ และการต่อสู้กับพวกยักษ์เอง เราก็ไม่ต้องเข้าต่อสู้กับพวกยักษ์แบบตรงๆอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะสิ่งที่เราต้องทำก็คือการปีนขึ้นไปบนตัวของยักษ์และใช้ดาบแห่งแสงเพื่อค้นหาจุดอ่อนของพวกยักษ์และจัดการพวกมันลงให้ได้นั่นเองครับ แถมกราฟิกในเกมนี้นั้นยังสวยข้ามกาลเวลาเลยครับ พูดได้เต็มปากเลยครับว่ามันสวยกว่าเกมบางเกมในยุคสมัยนี้ด้วยซ้ำครับ เกมที่ สี่ War of the Monster ซึ่งเกมนี้นั้นจะเป็นเกมแนวต่อสู้ Action Fighting ครับ อีกทั้งเกมนี้นั้นเรายังสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับ และมันนั้นก็ยังมีโหมดเนื้อเรื่องที่เรานั้นสามารถเลือกเล่นได้เช่นกันครับ และหากเรานั้นเลือกตัวละครและเล่นโหมดเนื้อเรื่องจนจบได้ เราก็จะได้รับรู้ถึงความเป็นมาของตัวละครนั้นๆได้ครับ อีกทั้งเกม War of the Monster นั้นก็จะรวมเอาเหล่ามอนสเตอร์ที่โด่งดังในอดีตมารวมไว้ในเกมนี้ทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Godzilla King Kong หรือแม้แต่หุ่นยนต์ก็มีในเกมนี้เช่นกันครับ แถมฉากแอคชั่นและการต่อสู้ในเกมนี้นั้นก็ทำออกมาค่อนข้างได้ดีเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นทักษะการต่อสู้หรือท่าไม้ตายต่างๆ ก็ทำออกมาได้ดีสุดๆเลยครับ และยิ่งเรานั้นเล่นกับเพื่อนด้วยแล้วเราก็บอกเลยครับโคตรมัน มีทั้งการโยนของใส่กัน ใช้ท่าไม้ตายใส่กัน และยิ่งใครเป็นแฟนคลับของเหล่ามอนสเตอร์ต่างๆ แล้วแล้วก็เกมนี้คุณไม่ควรพลาดอย่างยิ่งเลยครับ เกมที่ ห้า Tony Hawk Series ซึ่งเกม Tony Hawk Series นั้นจะเป็นเกมสเก็ตบอร์ดนะครับ และเรื่องราวภายในเกมและการเล่นนั้นก็ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยครับ เรานั้นก็แค่เข้าไปเล่นสเก็ตบอร์ด โชว์ท่า กดท่าต่างๆ เพื่อให้ได้คะแนนเยอะๆ อะไรพวกนี้แหละครับ ถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องภายในเกมและวิธีการเล่นนั้นจะไม่ค่อยซับซ้อนอะไร แต่มันก็กลับดึงดูดใจผู้เล่นอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ เพราะว่าเรานั้นก็ต้องใช้ความสามารถและความคิดของตัวเองในระดับหนึ่งครับ อย่างเช่น การกดท่าต่างๆ วิธีการเล่นใหม่ๆ เช่น การกระโดดข้ามกำแพง การกระโดดตีลังกา อะไรพวกนี้เป็นต้นครับ เกมที่ หก Crash Bandicoot โดยเกมนี้นั้นก็จะเป็นเกมแนวผจญภัยตะลุยด่านไปเป็นด่านๆครับ ซึ่งหลายๆคนนั้นก็อาจจะเคยเล่นหรือเคยผ่านตากันมาบ้างนะครับสำหรับเกม Crash Bandicoot เพราะเกมนี้นั้นมีออกมาหลายต่อหลายภาคแล้วนั่นเอง แต่ความสนุกของมันนั้นก็ยังคงเหมือนเดิมครับ โดยเรานั้นก็จะได้รับบทเป็นแคชที่ต้องออกผจญภัยตะลุยด่านไปเป็นด่านๆครับ และระหว่างทางเราก็ต้องเก็บผลไม้ไปด้วยนะครับ อีกทั้งเรานั้นยังต้องคอยฝ่ากับดักที่ซ่อนอยู่ในแมปด้วยครับ และในเกมนี้นั้นมันก็ยังมีบอสที่ให้เรานั้นคอยต่อสู้ด้วยครับ โดยแนวเกม Crash Bandicoot นั้นมันก็จะคล้ายๆกับกึ่งผจญภัยกึ่งแอคชั่นครับ แถมตัวเกมนั้นก็ไม่ได้กดดันเราเกินไป และใครที่กำลังหาเกมที่จะใช้เล่นเพื่อผ่อนคลายแล้วแล้วก็เกมนี้ก็นับว่าเหมาะสมอย่างยิ่งเลยครับ เกมที่ เจ็ด Spartan Total Warrior หลายๆคนนั้นอาจจะไม่รู้จักเกมนี้นะครับ แต่ใครที่กำลังตามหาเกมแนวแอคชั่นอยู่แล้วก็เกมนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนครับ เพราะเกมนี้นั้นต่อสู้กันโคตรมันเลยครับ โดยแนวเกมก็จะเป็นเกมแอคชั่นแอดเวนเจอร์ครับ และภายในเกมนั้น มันก็จะมีทั้งพวกลูกกระจอกและพวกบอสที่ให้เรานั้นคอยต่อสู้ครับ แถมพวกลูกกระจอกนั้นก็ยังมีเยอะแบบสุดๆเลยครับ แต่นี่ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งข้อดีของเกมนี้ครับ เพราะเวลาที่เรานั้นฆ่าพวกนี้ได้เยอะๆ บอกเลยครับ โคตรสะใจ และในตัวเกมเองก็ยังมีการดึงเอาตำนานเทพเจ้ากรีกมาผสมโรงด้วยครับ ซึ่งเรานั้นก็จะได้เจอกับบอสที่อยู่ในตำนานนี้ครับ อย่างเช่นมิโนทอร์หรือไฮด้าเป็นต้นครับ อีกทั้งหากเรานั้นสามารถล้มศัตรูจำพวกบอสได้แล้วล่ะก็ เราก็จะได้ skill ท่าไม้ตายหรืออาวุธใหม่ๆ มาครอบครองครับ และหากใครกำลังตามหาเกมแอคชั่นมันๆอยู่แล้วก็ไปเล่นเกมนี้ดูได้นะครับ การันตีเลย เกมที่ แปด Winning ผมเชื่อว่าหลายๆ คนนั้นอาจจะเคยเล่น หรือหากใครนั้นไม่เคยเล่นจริงๆ ก็ต้องเคยเห็นและเคยผ่านตามาอย่างแน่นอนครับสำหรับเกม Winning เพราะเกมนี้นั้นโด่งดังอย่างมากเลยครับในยุคสมัยนั้น และหากใครที่เป็นแฟนบอลด้วยแล้วแล้วก็ต้องเคยเล่นเกมนี้อย่างแน่นอนครับ เอาตรงๆนะครับ ในยุคสมัยที่ร้านเกมนั้นยังเปิดอยู่ ผมที่เข้าไปในร้านเกมก็จะเห็นคนนั้นเล่นเกมนี้อยู่ตลอดเลยครับ ในตัวเกม Winning นั้นเราก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับ อาจจะเลือกอยู่ทีมเดียวกับเพื่อน หรือว่าเป็นคู่แข่งกับเพื่อนไปเลยก็ได้เช่นกันครับ และบางครั้งเรานั้นก็จะคอยเป็นผู้ชมที่จะคอยเชียร์เพื่อนๆครับ และยิ่งวันไหนที่เรานั้นมากับเพื่อนเยอะๆด้วยแล้วก็เวลาที่เพื่อนนั้นทำประตูได้ บอกเลยครับ เฮทั้งร้าน เกมที่ เก้า Transformer ไม่ต้องบอกก็รู้ครับว่าเกม Transformer นั้นเป็นเกมที่สร้างมาจากภาพยนตร์ครับ แต่ทว่าเกมนี้นั้นก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยครับ แม้ว่าในยุค พี เอส ทู นั้นจะมีเกมที่สร้างมาจากภาพยนตร์หลายเรื่องก็ตาม แต่ส่วนใหญ่ก็ทำออกมาแล้วเจ๊งเป็นซะส่วนใหญ่ครับ บางเกมนั้นก็เอามาแค่ชื่อ หรือบางเกมก็ไม่ตอบโจทย์ให้กับผู้เล่นครับ แต่เกม Transformer นั้นก็แตกต่างจากเกมอื่นๆครับ เพราะเกมนี้นั้นทำออกมาค่อนข้างสนุกนั่นเอง แม้ว่ามันนั้นจะไม่ได้หวือหวา และเหมือนกับภาพยนตร์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม แต่การออกแบบและกราฟิกของในเกมนี้นั้นก็ทำออกมาค่อนข้างดีครับ ซึ่งนั่นมันก็ทำให้หลายๆคนนั้นชื่นชอบเกมนี้แล้วล่ะครับ อีกทั้งภายในเกมนั้นมันก็มอบอิสระให้กับเราเหล่าผู้เล่นพอสมควรครับ และเรายังสามารถเลือกฝ่ายได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นฝ่ายออปติมัสหรือฝ่ายเมกาทรอนอะไรพวกนี้เป็นต้นครับ และยิ่งตอนที่เรานั้นแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ด้วยแล้วก็ความรู้สึกในตอนนั้นบอกเลยครับโคตรเท่แถมเนื้อเรื่องภายในเกมนั้นก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากหรือซับซ้อนเลยครับ หากเราเลือกฝ่ายเมกาทรอนเราก็ต้องทำลายฝ่ายออปติมัสให้หมดแค่นั้นเลยครับ เกมที่ สิบ ยาคูซ่า เกมยากูซ่านั้นไม่ต้องบอกก็รู้ครับว่ามันเป็นเกมแอคชั่นต่อสู้กัน ซึ่งภายในเกมนั้นมันก็จะมีทั้งเนื้อเรื่อง อีกทั้งยังมี quest ต่างๆ ให้เรานั้นสามารถเลือกทำได้ครับ และหากใครยังนึกไม่ออกก็ให้คิดถึงเกม จี ที เอ ไว้ครับ โดยเกมยากูซ่านั้นมันก็จะคล้ายๆกันครับ แม้ว่ามันนั้นจะไม่เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตามสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวแอคชั่นกึ่ง อาร์ พี จี เกมนี้ก็น่าจะเหมาะกับคุณครับ เพราะเกมยากูซ่านั้นมันก็มีทั้งการต่อสู้ข้างถนน การทำภารกิจทวงเงิน การต่อสู้กับพวกคู่อริอะไรพวกนี้เป็นต้นครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ สิบ เกมในความทรงจำในสมัย พี เอส ทู อี พี ที่ สาม นั่นเองครับ โดยทั้ง สิบ เกมนั้นก็เป็นเกมที่ผมนั้นเคยเล่นและเคยผ่านตามานั่นเองครับ และมันนั้นก็อาจจะมีอีกหลายๆเกมที่ท่านผู้ชมนั้นเคยเล่น แต่ผมก็ไม่ได้พูดถึงในคลิปนี้ ท่านผู้ชมก็สามารถพูดคุย คอมเมนต์ เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะ เอาละครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ